อ่ะ โอเคสวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้วอนะ เผื่องงเพราะวอที่นี่ไม่เหมือนไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเท่าไหร่นะครับโอเค อย่างแรกอย่างแรกคือให้เราไป craft นะครับ ถ้าเรามีเอ่อ มี faction มีอะไรแล้ว มันจะพอไป craft ปุ๊บมันจะมีโหมดนี้โผล่ขึ้นมานะครับ โหมดที่จะมีพวกนี้ Radio เงี้ยโผล่ขึ้นมาหรือปืนอีกกระบอกหนึ่งนะครับที่โผล่ขึ้นมา วิธีก็คือให้เรากด double click ที่ ที่วอนะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเอาไปใส่ช่องก็ได้ฮะกดขึ้นมา แล้วเราก็ให้ให้ใส่เลขช่องนะครับ เลขเอ่อ channel ที่เราอยากอยู่นะ เลขอะไรก็ได้ใส่เลข numpad ตรงนี้ อ่ะอย่างผมจะอยู่ที่หนึ่งหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยพอกดเสร็จปุ๊บ ให้กดคลิกตรงนี้นะครับ อ่า connect ตรงนี้ ก็คือ connect ปุ๊บ อันนี้เห็นไหมมันจะบอกว่าเราจอยวอนี่ไปแล้ว เห็นปะ หรือถ้าเราอยากออกให้เรากด leave ตรงนี้ อ่า หรือวิธีวิธีหนึ่งเวลาเราใส่เลขเสร็จให้เรากด enter ก็ได้ครับ มากด enter ปุ๊บมันจะเข้า กด enter อีกทีมันจะออก เห็นปะ กด enter ปุ๊บ โอเค งั้นกดใหม่ อ่า อันนี้เราจอยไวเกิน โอเค ออก เสร็จปุ๊บ แล้วก็จอย ปุ๊บ เห็นปะ ดิดออก เข้า โอเค แล้วก็เสียงตรงนี้อย่าไปเพิ่มนะครับพอเพิ่มปุ๊บเหมือนจะมีปัญหา เหมือนจะ มันจะเป็น ไม่ได้เกิดอาการหาอะไรก็รู้ สักอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังแก้ไม่ได้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเพิ่มนะ เพิ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงตรงนี้ ให้ปล่อยไปก่อน ครับ ประมาณนี้เวลาใช้หรือเวลาเราไม่อยากให้ถือวอลให้กด อี เอส ซี มันจะวางลง ถ้าอยากใช้กดเลขที่เราใส่ไว้ แล้วกด อี เอส ซี อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับในการใช้บอลโอเคครับ ขอให้สนุกครับ